กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Malengame วันนี้ก็อยู่ในเกมดาวเหนือ polaris เกมมือถือ mmorpg Full Auto อ่านะครับผมเกมนี้ก็มีออโต้ด้วยเนาะแล้วก็มีให้เลือกเล่นทั้งหมด สี่ คลาสนะครับ เปิดให้เล่นในระบบ Android นะครับ iOS ยังไม่มีเนาะตัวเกมก็จะมีภาษาไทยแล้วก็ภาคไทยด้วยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นพร้อมกันเลยนะครับเนาะให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เลยครับณปัจจุบันตอนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ หกเจ็ด เซิร์ฟเนาะตัวเกมก็เพิ่งเปิดใหม่นะครับเนาะก็มีเซิร์ฟยังไม่เยอะนะครับ กดเลือกไปนะครับ ผมเลือกเป็นเซิร์ฟเวอร์ห้าละกัน กดเข้าเกมตรงนี้ครับอ่านี่ผมมันก็จะให้เราเลือกอาชีพเนาะก็จะมี สี่ อาชีพนะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกเล่นดูกันเลยครับผมเนาะแต่ละอาชีพก็จะล็อกเพศเนาะอ่านี่ครับผมอาชีพแรกก็จะเป็น Gladiator นะครับ ตัวนี้จะโจมตีระยะใกล้นะครับผมแล้วก็ burn damage เนาะอาชีพที่สองก็คือนักระบำดาบนะครับ โจมตีระยะใกล้ burn damage นะครับ เหมือนกันกับอาชีพเมื่อกี้นี่เลยครับ แต่อันนี้จะเป็นผู้หญิงเนาะอาชีพที่สามครับผมนักเวทเนาะโจมตีระยะไกล damage ต่อเนื่องนะครับอาอาชีพที่สี่ครับผมนักเวทลึกลับเนาะโจมตีระยะไกล damage ต่อเนื่องครับผมก็คล้ายๆกันกับอาชีพนักเวทเนาะแต่อันนี้จะเป็นผู้หญิงเนาะผมเลือกเล่นเป็นอาชีพนักเวทแล้วกันนะครับผมกดเลือกทรงผมก็ผมก็มีสามแบบเนาะทรงผมแล้วก็มีอีโมจิเนาะอารมณ์คล้ายๆดวงตานะครับอ่าโอเคครับผมอ่าเลือกเสร็จแล้วเนาะก็มาตั้งชื่อตรงนี้ครับผมกดลบออกครับชื่อเดิมมันเนาะก็ตั้งชื่อเลยนะครับอ่าเล่นเกมเนาะโอเค กดตกลงไปแล้วก็กดเข้าเกมครับ มาแล้วครับผมก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมของดาวเหนือแล้วเนาะโอเคอันดับแรกก็มันจะให้เราทำ quest เนาะอ่าคุยกันแล้วก็ตัวเกมมันก็จะทำ auto ให้เราเนาะอ่ามากดรับตรงนี้ครับผมก็เปิดฟังก์ชันใหม่เนาะอ่านี่ครับผมเนาะตัวเกมมันก็จะมีระบบ auto เนาะไปให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ เรามีหน้าที่แค่กดคลิกทำ quest ต่างๆเนาะนี่ครับผมก็มีแอนิเมชันแบบนี้ด้วยเนาะโอเคครับผมนะนี่ครับผมกดรับ quest ไปนะครับ ตัวเกมก็จะมีเสียงภาษาไทยด้วยเนาะแล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะครับอ่ากดรับไปครับผม แล้วก็มีติดตั้งอุปกรณ์ด้วยนะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม แอล ดี Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง แอล ดี Player สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า auto click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม แอล ดี Player สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม แอล ดี Player โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
พวกนี้ก็จะเป็นพวก monster นะครับเนาะ อ่านี่เลยครับผมตอนนี้เราก็มีอยู่หนึ่ง skill เนาะนี่ครับผมปลดล็อก skill ใหม่แล้วนะครับ อ่านี่เลยครับผมนะโอเคครับผมให้มันทำอัตโนมัติไปนะครับแล้วก็กดรับ quest ตรงนี้นะครับ อ่ากดติดตั้งอุปกรณ์ไปเลยเนาะ อ่านะครับผมก็มีแอนิเมชันขึ้นมาให้ดูด้วยเนาะ กดรับ quest ไปเรื่อยๆครับผมเนาะเปิดฟังก์ชันใหม่ครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน ตามหาสัตว์เลี้ยงด้วยเพชรฟ้านะครับอ่าก็มีกาชาปองด้วยเนาะกดหาสัตว์ฟรีนะครับ ได้สัตว์เลี้ยงระดับ R นะครับโอเคเนาะ ค่าพลังเราก็บวกขึ้นแล้วเนาะกดรับ quest ไปเรื่อยนะครับ เล่นแป๊บเดียวผมเลเวลสิบสี่แล้วเนาะห้ากดรับ quest ไปครับผม กดติดตั้งอุปกรณ์ครับนี่ครับผมบวกค่าพลังแล้วเป็น สองพันสองร้อย แล้วเนาะอ่ากด เก็บคริสตัลนะครับผมอ่าก็มาส่งเนาะ กดไปเรื่อยครับผมเนาะไป auto ให้เราเนาะแล้วก็มีร้านค้าด้วยเนาะนี่ครับผมมอตรงนี้เนาะเฮ้ยไม่ให้เราซื้อยานพาหนะด้วยครับอ๋อนะครับผมเป็นเครื่องไอพ่นเนาะนี่ครับผมโอ้โหโอ้โหครับนี่ครับ หลบหลีกด้วยโอ้โหมีตีลังกาด้วยครับผม โคตรเท่ครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นยานพาหนะเนาะ อ่าปลดล็อก skill ใหม่ครับผมอ่า skill ที่สามแล้วนะ อ่ากดเก็บของไป นี่ครับผมมี cutscene ให้เราดูด้วยเนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นบอสหรือเปล่านะครับ เราน่าจะได้ต่อสู้กับมันเนาะ นี่ครับผมใช่จริงด้วยครับผมนับเวลาห้านาทีเนาะ กดใส่ skill ไปครับระบบเกมก็จะกด skill ให้เรา auto เนาะอ่าเราแค่มีหน้าที่แค่กด ใส่อุปกรณ์แค่นั้นนะครับนะ นี่ครับผมโอ้ได้อุปกรณ์สีฟ้ามาแล้วเนาะ นี่กดใส่เรื่อยๆครับผม นะครับค่าพลังก็บวกขึ้นเรื่อยๆเนาะกดรับ quest ไปนะครับเกมนี้ก็เล่นง่ายเนาะมี Full Auto ให้เราด้วยเนาะ นะครับถ้าใครชอบแนว auto ก็แนะนำเกมนี้เลยนะครับ อ่ามี cutscene ให้เราดูด้วยเนาะ อ่านี่ก็เป็นสะพานเนาะโอเคให้เราขึ้นไปเลยนะครับ อ่านี่ครับผมก็มีเติมเงินด้วยเนาะนี่ครับผมเท่าไหร่ก็ได้แจก วี พี หนึ่งเนาะ นี่ครับผมพวกของดงของแดงเนาะสามวันเจ็ดวันอะไรประมาณนี้เนาะใครสนใจก็ลองเลื่อนดูตรงนี้เลยนะครับสำหรับเติมเงินเนาะ โอเคแล้วก็รับ quest ไปครับอ่านะครับผมต่อสู้กับ monster แล้วนะ นี่ให้มัน auto เองเลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปกดสกง skill เนาะ นะครับ full auto ครับผมเกมนี้ กดรับไปนะครับนี่ครับบวกค่าพลังเลยเนาะ อันนี้น่าจะเป็นบอสหรือเปล่านะ มาครับผม นี่ cutscene ขึ้นมาให้เราดูด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ skill ของเราก็ปลดล็อกทั้งหมดแล้วเนาะ มีสี่ skill นะครับ นี่กดใช้ไปครับผม อ่า เรียบร้อยครับ นะ เปิดฟังก์ชันใหม่ครับผม เป็นฟังก์ชันอะไร อ่า ฟังก์ชันสัตว์เลี้ยงนะครับ อ่า อันนี้ก็ให้เราเลือกวัสดุเนาะ ก็น่าจะเป็นอัปเกรดสัตว์เลี้ยงนะครับ อ่า วิวัฒนาการเนาะ นี่ครับผม วิวัฒนาการได้เนาะ เปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีม่วงเนาะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่เลยครับผม ก็มีพวกสมุดภาพเนาะ เอาไว้เก็บรวบรวมสัตว์เลี้ยงของเรานะครับผม แล้วก็มีอัปเกรดหรือว่า up level ของสัตว์เลี้ยงของเราด้วยเนาะ มันก็จะช่วยในการเพิ่มค่าพลังต่อสู้ของเรานะครับ มีโปรโมชั่นให้เราดูอีกแล้วเห็นไหมครับ รับได้ทันทีเนาะ เติมเงินหรือเปล่านะ สัตว์เทพ เอส เอส อาร์ ธาตุน้ำ กดรับ quest ไป เล่นง่ายๆครับผม เกมนี้เนาะ Full Auto ครับผม ใครสนใจก็โหลดเล่นได้เลยนะครับ เกมดาวเหนือเนาะ เล่นง่ายๆครับ อ่า เล่นแป๊บเดียวก็เลเวลสามสิบแล้วเนาะ ในส่วนนี้ก็จะเป็น dungeon เนาะ โอเค กดต่อสู้เข้าไปครับ อ่า เริ่มการต่อสู้ครับผม อ่า auto เลยครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องกดเนาะ นี่เลย อ่า เรียบร้อยครับผมเนาะ ของก็มันจะเก็บให้เราเองเนาะ นี่ครับผม ได้อุปกรณ์เนาะ drop อุปกรณ์สีม่วงนะ โอ้ นะครับ กดสวมใส่เลยครับผม ก็จะบวกค่าพลังของเรานะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บทที่สองแล้วเนาะ โอเคครับผม กดสวมใส่อุปกรณ์ไป กดรับ quest ไปนะครับผม ก็จะปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันโบนัสนะครับ กดรับของรางวัลได้เลยเนาะ อ่า นี่เลยครับผม กดย้อนกลับออกไปนะครับ อ่า นี่ครับผม มันก็จะแจกสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ สิบ ครั้งเนาะ กดสุ่มดูครับ ว่าจะได้ตัวละครสัตว์เลี้ยงระดับ เอส เอส อาร์ ไหมนะครับ อ่า นี่ครับผม ได้แล้วนะครับ นะน้องถือปืนด้วยนะครับ อ่า แล้วก็พวกตัวละคร อาร์ เอส อาร์ ด้วยนะครับ โอเค อ่า กดรับไปนะครับ แล้วก็เราสามารถสวมใส่ได้ด้วยเนาะ ให้น้องออกมาต่อสู้กับเรานะครับ นี่ครับผม นี่กดใส่แล้วนะครับ กดเปิดใช้งานตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับผมก็จะบวกค่าพลังของเราด้วยเนาะ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับเกมดาวเหนือ polaris นะครับนะ เกม MMORPG Full Auto นะครับ ถ้าใครสนใจก็โหลดเล่นได้เลยเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับผม ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ